แต่ว่าถ้าพูดถึงโรคโควิด -19 เนี่ยผลกระทบทางเศรษฐกิจเยอะมาก แต่หลายคนบอกว่าไม่มีโควิด -19 ประเทศไทยก็อ่วมอยู่แล้ว
อ่า
ล่าสุดมีบทความที่เผยแพร่ใน workpoint today นะครับ เป็นบทความของคุณกิติกร บอกว่าตั้งคำถามเลยครับว่าทำไมเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่ ไม่น่าลงทุนเลยอ่ะในสายตาต่างชาติ ฟังดูแล้วก็ฟังดูเศร้าเนาะ
เศร้า
ทำไมมันเศร้าอย่างนี้ทำไมประเทศไทยจากเดิมที่เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจพัฒนามากๆ กลายเป็นประเทศที่ปัจจุบันถูกขึ้นหัวว่าเป็นประเทศที่ไม่น่าลงทุนเลยในสายตาต่างชาติ เพราะอะไรเราไปติดตามกันนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยเป็นข่าวร้าย แต่เป็นข่าวร้ายที่เป็นเรื่องจริง
อืม
ที่ว่าเมืองไทยไม่น่าลงทุนอีกต่อไปแล้วนะครับ ทั้งการลงทุนในแง่ของตลาดหุ้นไทย แล้วก็การลงทุนระยะยาวในภาคเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่า ผลตอบแทนของตลาดหุ้นไทยอ่ะมันก็จะส่งผลไปเลยว่าตลาดหุ้นไทยก็ อาจจะไม่ให้ผลตอบแทนที่มากเหมือนกับเมื่อก่อนได้อีกแล้ว
ค่ะ
เรื่องนี้มีการวิเคราะห์กันโดย KKP Research ครับ โดยกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรได้เคยสำรวจข้อมูลเศรษฐกิจไทยเพื่อตอบคำถามนะครับว่าทำไมนักลงทุนต่างชาติถึงทยอยโยกย้ายเงินทุนของตัวเองออกจากตลาดหุ้นไทย และก็พบนะครับว่าในช่วง 7-8 ปีหลังสุด นักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยออกโดยสุทธิแทบทุกปี โดยที่ในช่วงปี 2013 ถึง 2019 นะครับ นักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยออกสุทธิไปรวมกันกว่า 8 แสนล้านบาททีเดียว ขณะที่ในปี 2020 เนี่ยแหละ ก็คือปีที่เกิดสถานการณ์โรคระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงแค่ 6 เดือนแรกเท่านั้นนะ
ค่ะ
นักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยออกสุทธิไปอีกรวมกว่า 220,000 ล้านบาท เรียกได้ว่านักลงทุนต่างชาติที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทย เทขายหุ้นออกไปสุทธิเป็นมูลค่ากว่า 1 ล้านล้านบาททีเดียวครับคุณผู้ชม
อืม
ในช่วง 7-8 ปีหลังสุด คำถามสำคัญที่ตามมาทำไมนักลงทุนถึงไม่สนใจคำถามที่ 2 ตามมา เอ๊ะ นักลงทุนเห็นอะไร
ใช่
ทำไมถึงถอนการลงทุนออกจากตลาดหุ้นไทยมากมายขนาดนี้
ค่ะ ทางด้านของ KKP Research นะคะเปิดเผยค่ะถึงเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะก็เพราะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยให้ผลตอบแทนน้อยกว่าตลาดหุ้นในประเทศอื่นนะคะ
ครับ อืม
โดยในช่วง 7 ปีหลังสุดเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นไทยแทบจะไม่โตขึ้นเลยค่ะในขณะที่ดัชนีของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียโดยรวมโตขึ้นกว่า 50% ส่วนดัชนีของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะโตขึ้นกว่า
อ๋อ
100%
โอ้โตเป็นเท่าตัวเลยนะ
คือตัวเลขมันต่างกันค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ
ครับ
ดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนักลงทุนต่างชาติที่ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการลงทุนข้ามประเทศเนี่ยเขาก็เลยดึงเงินลงทุนออกจากประเทศไทยแล้วก็ไปลงทุนในตลาดหุ้นอื่นแทนที่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่านะคะ
ครับ
แต่ว่าการจะลงทุนหรือว่าจะถอนทุนจากประเทศใดเนี่ยการมองเพียงแค่ผลตอบแทนในอดีตอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะว่าแน่นอนคนจะลงทุนต้องมองถึงอนาคตด้วยดูกันยาวๆว่ามีโอกาสจะเติบโตไหมนะคะแต่ปรากฏว่า
อืมใช่
ยิ่งมองไปเท่าไหร่เนี่ยกลับยิ่งเห็นข่าวร้ายสำหรับเศรษฐกิจไทย
ทำไมมันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดขนาดนี้
ค่ะ
นะครับ
เขาก็เขียนนะคะบอกว่าจริงๆเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีจุดอ่อนหลายอย่างเลยที่น่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยเราเติบโตได้ช้านะคะ อย่างเช่น ในช่วง 20 ปีหลังสุดเนี่ยก่อนที่จะเกิดวิกฤตการณ์ไม่ใช่โควิด ก่อนที่จะเกิดเรื่องของต้มยำกุ้งนะคะในปี
ต้มยำกุ้ง 2540 1997 ตอนนั้นฮือฮามาก
ใช่
เขาบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าย้อนไปจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจไทยเติบโตเฉลี่ยถึงปีละ 7% นะ
ค่ะ
แต่หลังวิกฤตถึงช่วงประมาณปี 2012 คือหลังวิกฤตต้มยำกุ้งถึงปี 2012 เนี่ยเศรษฐกิจไทยกลับโตช้าลงจากเดิม 7% เหลือเพียง
อืม
5% ต่อปี และในช่วง 7 ปีหลังสุดถึงปัจจุบัน ก็ลดลงไปอีกเหลือเติบโตที่ 3% ต่อปีเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
โดยสาเหตุหลักๆที่ทำให้เศรษฐกิจไทยโตช้าลงเรื่อยๆ เพราะอะไรรู้ไหมกอย่า เพราะว่าการลงทุนในประเทศไทยก็ลดลงเรื่อยๆเช่นกัน
อืม ค่ะ
ไปดูตัวเลขการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศครับ หรือที่เรียกกันว่า FDI ก็คือ Foreign Direct Investment เนี่ยที่มาลงทุนสร้างโรงงานเปิดธุรกิจใหม่ๆในประเทศไทยนั้นถือได้ว่าลดลงมาตลอดนะครับ โดยในช่วงปี 2001 ถึง 2005 ไทยเคยได้รับเงินลงทุนส่วนนี้คิดเป็นสัดส่วนกว่า 44% ของเงินลงทุนจากต่างชาติที่มาลงทุนในกลุ่ม 5 ประเทศอาเซียน 5 ประเทศอาเซียนที่เราเปรียบเทียบมีใครบ้าง แน่นอนมีไทย มีเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และมาเลเซีย ก็คือไทยเนี่ยได้กว่า 44% ของ 5 ประเทศนี้ แต่ในช่วงปี 2016 ถึง 2018 ครับ ไทยได้รับเงินลงทุนส่วนนี้ลดลง จาก 44% เหลือ 14% ครับ จาก
อืม
44 เหลือ 14 ถือว่าน้อยที่สุดในกลุ่ม
ค่ะ
5 ชาติอาเซียนข้างต้น แล้วก็ไม่ใช่แค่บริษัทต่างชาติเท่านั้นนะ เพราะว่าบริษัทไทยเองเนี่ยก็นิยมหันไปลงทุนในต่างประเทศนะครับ โดยตัวเลขการออกไปลงทุนในต่างประเทศของธุรกิจไทยหรือที่เรียกกันว่า TDI ก็คือ Thai Direct Investment เพิ่มขึ้น ก็คือคนไทยไปลงทุนในต่างประเทศเพิ่มขึ้นจากประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2015 เป็น 20,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2018 ในช่วงประมาณ 3 ปีเพิ่ม
สี่เท่า
4 เท่า
อืม
พูดง่ายๆคือบริษัทต่างชาติเริ่มไม่อยากมาลงทุนในประเทศไทยครับ ขณะที่ธุรกิจในประเทศไทยก็มองหาโอกาสในการเติบโตในต่างประเทศมากขึ้น เพราะว่ามองไม่เห็นโอกาสอนาคตในการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเหมือนกัน
อืม ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการระบุด้วยนะคะว่าปัญหาที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยโตน้อยแล้วก็โตช้าหนึ่งก็คือตลาดในประเทศไม่โตเพราะว่าโครงสร้างทรัพยากรไม่ใช่ขออภัยโครงสร้างประชากรตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะแล้วก็มีความเหลื่อมล้ำทางรายได้ที่เพิ่มขึ้นสูงด้วยนะคะก็เลยทำให้กำลังซื้อของคนส่วนใหญ่เนี่ยลดลง
ครับ
แล้วก็ข้อ2คือธุรกิจไทยไม่สามารถที่จะสร้างสินค้าบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดโลกได้นะคะ
ครับ
ที่เห็นได้ชัดเลยคือไทยเนี่ยยังขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมแบบเก่าอยู่เป็นอุตสาหกรรมแบบหนักนะคะหรือว่าเป็นแบบเก่าคือเดี๋ยวนี้เนี่ยต่างประเทศอย่างในสหรัฐเองเนี่ยเขาก็ลงทุนใน
อ่าอืม อ่า
อุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีมากขึ้นนะคะ
ใช่
ก็ไปลงทุนในเศรษฐกิจแบบเทคโนโลยีด้วยนะคะ อย่างที่สหรัฐเนี่ยตลาดหุ้นของเขานะคะ top 10 หรือว่า top 10 เนี่ยมูลค่ามากที่สุดก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีเกือบหมดเลย แต่ว่าไทยเรายังไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่เรื่องของเทคโนโลยี
อืม
แล้วก็หุ้นเทคโนโลยีเองก็ไม่มีเลยนะคะ
ครับข้อที่3เนี่ยเราพูดไป2ข้อแล้วเนาะที่เป็นจุดอ่อนที่ทำให้ประเทศไทยไม่น่าลงทุนเลยในสายตาของต่างชาติข้อที่3มาจากนโยบายของภาครัฐเองนะครับที่ไม่ส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันที่เสรีแล้วก็เป็นธรรมในตลาดได้
อืม
โดยมักเอื้อประโยชน์ให้ธุรกิจรายใหญ่ครับทำให้สามารถผูกขาดตลาดได้ต่อไปโดยไม่ต้องพัฒนานวัตกรรม แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการกีดกันผู้เล่นรายใหม่ไม่ให้เกิดขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้การลงทุนภาครัฐของไทยยังมักไม่ใช่การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้วยที่จะช่วยภาคเอกชนนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้ ลองนึกภาพดูถึงโอกาสที่ประเทศไทยเสียไปจากสิ่งที่เราเรียกกันว่ารถไฟความเร็วสูงที่จนถึงตอนนี้พูดมาหลายปีแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นเลยใช่
โอ้ตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์
ทั้งหมดนี้แหละครับก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยไม่น่าลงทุนอีกต่อไปในสายตาของชาวต่างชาตินะครับ